ที่ตำแหน่งเพื่อนหรือเปล่า ผมเข้าเลยแล้วกัน
เดี๋ยวผมอยู่ตรงไอ้นี่แล้วอะ อะไรอะ factory อะที่มันอยู่ตรงแท้งอะเห็นไหมที่มันมีท่อปล่อยอะไรควันเสีย
มันอยู่ขอบบันไดมันอยู่ขอบบันไดระวังนะข้างนอกอ่ะ เขาไม่ใช่นี่หว่าเหี้ยหน้าต่าง
คอมได้ไหมพี่
เฮ้ย
เวนหลุดเฉย
จ้ำ
สัตว์เอ้ยแม่งจำยิงไม่ทัน
มันออก
จำคือเลย
อุ้ยมันยิงกันมันยิงกันเมื่อกี้
อย่าดันอย่าดันอย่าดันผมขึ้นมาอย่าดันผมขึ้นมาเลยก่อน
ตลกยาว
เฮ้ยมันมีคนเข้ามามีคนเข้ามาเพิ่ม
ยิงแล้วใครวิ่งเข้ามา
เสียงมอสซิ่งนะ
ล่วงตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่ง
เจ
ใครล่วงใครล่วงไอ้สัตว์ตลก
ผมยิง
ละเมอตก
เฮ้ยผมตายว่ะตายว่ะมันตายว่ะดูดิ
ดาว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 
โอเคดาวดาวดาว
มันมีคนในห้องอีกตัวหนึ่งนะ
มีคนนึง
ไม่มีของ
เหี้ย
พี่อาตายเหรอ
ข้างบนต้น
ตอนนี้มีใครอยู่ชั้นสองบ้างเนี่ย
ไม่มีครับ
มีคนนึงมีคนนึง
อีกคนเดียวถ้าเคลียร์ได้ก็จบเลย
เฮ้ยน้ำผมน้ำผมน้ำผม ใครยิงวะ คุณโอ้ย
เลือดไหลอยู่เนี่ยนะมึงเหรอ
ใช่พี่อา
ยิงยากเนี่ย
อยู่ชั้นสอง
อยู่ในห้อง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 
ในห้องห้องทางขวา
มันอยู่ขวามือว่า
ตัวที่ผมยิงออกจากทางซ้ายนะ
มันยังอยู่ชั้นสองแล้วนะ
คุณอาอยู่ชั้นสองแล้วไม่ตายเหรอ
เออไม่ตายไม่ตาย
ผม
ดาวดาวมายิงซ้ำให้หน่อยกระสุนผมหมด มายิงซ้ำให้หน่อยหน่อย
ยิงหัวยิงหัวเรียงตัวเลย
เป้ส้มเนี่ยเป้ส้มเนี่ย ยิงยิง เป้ส้มนี่ไอ้ตัวนั้น เออนั่นยิงซ้ำให้หน่อย
ยิงหัวนัดเดียววันนั้นนั่งเยอะ
ใครมีไม้รักษาผมหน่อย ขาผมหัก
เฮ้ยผมอย่านะไอ้
มันมีคนใส่ชุดตำรวจด้วยครบชุดเลยเนี่ยที่ผมยิง
แล้วตอนนี้เฮ้ยเพียบเลยคุณโอ้เอเคนี่เพียบเลย
คุ้มกันด้วยอย่า
เฮ้ยเสียง
ผมพันแผล
เดี๋ยว
ระวังพวกเด็กใหม่นะ
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
เต็มครับ
รีบเคลียร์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 
รีบมาเอาเลย
รอผมด้วยรอผมด้วย
ไปรอผมด้วย
โอ้โห หาไม้มารักษาผมด้วย
เดี๋ยวหาของก่อนไหม
นี่อยู่ตรงไหนกันนะอยู่ข้างล่างคนนึง
ของแค่ไม้พอผมมีบันเดจ
มีข้างล่างกันหมดเลย
อ๋อ
แต่พี่ยามมายิงข้าง
ให้วิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งมา
นี่ไง
วิ่งลง
ลงนอน
รวมตัวตรงไหน
หน้าของ
คุกไก่คุกไก่ เสียงแม่งดังดิ
มันนะครับ
เออ